สวัสดีครับ ร้าน MR. BIKE นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ 3 ล้อนะครับ 3 รุ่นเลยครับ นะครับ คันขวาเนี่ยเป็นรุ่น TTS นะฮะ3ล้อแบบ 2 ตอนนะครับ คันเหลืองนี่ TT6 3 ล้อแบบ 2 ตอนเหมือนกันครับ แต่เล็กกว่า นะครับ ลักษณะพิเศษของ 3 คันนี้ที่อยากจะรีวิวก็คือว่า มันมีที่เก็บของฮะอย่างนี้นะครับ นอกจากเป็นที่นั่งแล้วก็เป็นที่เก็บของได้ด้วยนะครับ ที่นั่งเนี่ยเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ แต่เวลาเราเปิดนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นกระบะกว้างๆใส่ของมีหลังคานะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็นแบบรถดัมนะครับ มันก็มีกระบะนะครับ กว้างเลยนะครับ แต่ไม่มีหลังคา เนี่ยที่นั่งได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นรถดัมได้ปึ๊บ แบบนี้ นะฮะ แต่ไม่มีหลังคานะครับ อันนี้ TT6 ครับ เล็กกว่าครับ เหมือน TTS คันแดงคันนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าแล้วก็เปิดเป็น ที่นั่งหลังเปิดเป็นกระบะแบบนี้ได้ นะแต่เล็กกว่า นะฮะอันนี้ลูกค้าเนี่ย ตอนนี้นิยมมาก เพราะว่าเนื่องจากว่านอกจากจะเอาไว้ใช้ใน ที่บ้านแล้วนะครับ เอาไว้ไปส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่านั่งกันไปหลาย ๆ คนไปคลับเฮาส์นะครับ ใช้ในหมู่บ้านอย่างนี้เป็นต้น ก็บางทีก็ต้องการกระบะนะฮะไปวัดบ้างใส่ของบ้างไปตลาดบ้างนะครับ ก็จะมี 3 รุ่นนี่แหละฮะที่อยากจะแนะนำนะครับเห็นไหมฮะเปิดได้ กว้างเลยนะครับ แล้วก็ พับเป็นที่นั่งได้ นั่งได้ 2 คนสบายมากเลยครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นั่งได้ 2 คน โอเคเลยฮะ นะฮะแบบนี้ นะครับ ลูกๆหลานๆนั่งได้สบายมาก อย่างรุ่นนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ 2 คนแน่นอน อย่างคันนี้เนี่ยนะครับ ก็ นั่งได้เยอะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า เขาไม่มีกระบะ ดำลงมา แบบนี้นะครับ นั่งได้ทุกของได้นะฮะ ตัวซ้ายเนี่ยนะครับ TTS เนี่ยนะฮะมอเตอร์แรงฮะ800 วัตต์นะครับล็อตนี้นะฮะ800 วัตต์ปกติเขาก็จะอยู่ประมาณ 500ถึง650 วัตต์เองนะครับตัวนี้มอเตอร์ 650 วัตต์นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 500 วัตต์นะครับการรับน้ำหนักนะครับ TTS เนี่ยสีแดงตัวนี้นะครับรับได้ถึง 300 กิโล250ถึง300 กิโลนะครับส่วนตัวนี้นะครับได้ถึง 400 กิโลนะครับตัวนี้ได้ถึง 250 กิโล นะครับมีการใช้งานก็เหมือนกันครับเดินหน้าถอยหลังนะครับมีหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็ มีแตรนะครับ สามารถปรับความแรงได้มอเตอร์ได้ 3 ระดับก็จะมีเกจ์ปรับได้นะครับ รุ่นนี้นะครับกับรุ่นสีเหลืองเนี่ยนะครับก็จะมีกระจกอะคริลิกอยู่ตรงนี้ กันลมให้แล้วก็มีกระจกมองข้างอยู่ตรงนี้ นะครับ มีเบรกหน้า นะครับมีเบรก นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบรกเหมือนกันแต่มีเบรกข้างเดียวนะครับมีเบรกหยุดรถ นะครับ มีเบรกเท้านะฮะทุกคันเนี่ยมีเบรกเท้าหมดรุ่นเลย แบตเตอรี่เหมือนกันครับอยู่ตรงนี้หมดนะครับ20 แอมป์นะครับ12 โวลต์4ลูก นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนนะครับสามารถติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับ 0851085588 ร้าน MR. BIKE นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ